ตักแก่นะครับเจอกันต่อนะครับในสรุปฟิสิกส์เล่ม3นะครับไม่ใช่เล่ม3ฟิสิกส์เล่ม1นะครับเรื่องที่4เครื่องแคะสัญญาณเวลาและกฎของนิวตันตอนนี้เราอยู่เรื่องนี้อยู่นะครับ อยู่เรื่องนี้อยู่นะจะเรียนในม.3 นะครับไปดูโจทย์กันต่อตอนนี้ตะลุยทำโจทย์กันอยู่นะครับ ถึงไหนแล้วเอ่ยเปิดมาหน้าที่64ครับ64เขาถามว่าข้อไหนเป็นการเคลื่อนที่ แนวดิ่งอย่างเสรี คำว่าเคลื่อนที่แนวดิ่งก็คือของหล่นลงมาจากท้องฟ้าลูก นะครับภายใต้แรงดึงดูดโลกคือของตกลงมาจากท้องฟ้า เวลาของตกลงมาจากท้องฟ้าเนี่ยความเร็วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสังเกตไหมว่าสมมุติว่าลูกขึ้นไปยืนบนตึก100 ชั้นสมมุตินะ แล้วพอลูกกระโดดลงมาแต่อย่าทำนะ นะครับพอกระโดดลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยความเร็วเราเนี่ยตอนแรกๆจะช้าแต่พอยิ่งตกยิ่งเร็วยิ่งตกยิ่งเร็วเพราะอะไรก็ตามที่ตกเสรีเนี่ยความเร็วจะเพิ่มขึ้นถ้าความเร็วจะเพิ่มขึ้นแปลว่าจุดต้องอะไรจุดต้องยิ่งห่างครับ จุดยิ่งห่าง จุดยิ่งห่าง โอเคไหมครับจุดยิ่งห่างความเร็วก็เพิ่มขึ้น เลยตอบข้อ3ส่วนข้อที่1เนี่ยอะไรฮะ ข้อที่1เนี่ยจุดสม่ำเสมอห่างสม่ำเสมอก็ v คงอะไรคงที่ฮะ นี่เอาเขียนหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็คือ v คงที่ความเร็วคงที่ นะครับ แล้วความเร็วคงที่เนี่ย ครูแบ็คขอเขียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเร่งเป็นศูนย์ ตัวเนี้ย เร่งเป็นศูนย์ ซึ่งถ้าเร่งเป็นศูนย์จำไว้เลยจะเป็นกฎ ข้อ1นิวตัน จำไว้ด้วย นะครับ เลขเป็นศูนย์กฎข้อ1นิวตัน ต่อไปครับดูข้อถัดมา อะไรวะเนี่ย เครื่องเคาะสัญญาณเวลานะครับ จุดอะไรเนี่ย ไม้บรรทัดจุดแรกของแถบกระดาษตรงกับขีด3เซน จุดปลายตรงกับขีด15เซน นับได้ทั้งหมด9จุดเอาอีกละหลอกเราอีกละ ดูนี่ เอาวาดรูปตามเลยแล้วกันนะครับพอดีครูแบ็คไม่ได้วาดไว้ที นี่ มันไม่ได้บอกมันบอกว่ามี9จุดแล้วก็บอกว่าจุดแรกเนี่ยอยู่3เซน จุดปลายอยู่15เซน จุดแรก จุดปลาย ตรงนี้ตำแหน่งคือ3เซน ตรงนี้ตำแหน่งคือ15เซน นะครับแล้วโจทย์บอกว่ามีทั้งหมดนี้9จุด ระวังนะ9จุดนี้กี่ช่วงครับ9จุดนี้8ช่วงนะครับ แล้วช่วงละ1/50นะครับ โจทย์ถามว่า ความเร็วเท่าไหร่ นะครับก็สูตรเลยครับ ความเร็วก็คือระยะทางต้นปลาย12เซน8ช่วงจุด ก็8ส่วน50นะครับ วินาที นะครับที่เหลือก็คิดเลข โอเคไหมครับที่เหลือก็คิดเลข ง่าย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  โอเคเนาะ ต่อไปครับดูข้อถัดมา หน้าที่65ตรงนี้ผ่านนะครับ65โอ้โห งานเข้าเลยครับพี่ ความเร่งอีกแล้ว บอกแล้วว่าเรื่องนี้เจอความเร่งเมื่อไหร่นี่แสบไปถึงทรวงเพราะว่ามันต้องคิดเยอะแต่ไม่เป็นไรทำจนกว่าจะชำนาญครับเรื่องนี้สำคัญข้อสอบออกบ่อย นี่ความเร่งที่จุด6เคยบอกแล้วว่า จุด6จุดที่6อยู่ตรงนี้ นี่ความเร่งจุดนี้ เคยบอกแล้วว่าถ้าความเร่งจุดไหนความเร็วจุดไหนต้องถอดมาเป็นช่วงก่อน6อยู่ระหว่างอะไรครับอยู่ระหว่างจุดนี้กับจุดนี้ขอเรียกว่าจุด5จุด7แล้วกันนะ นี่5กับ7แสดงว่าเขาต้องการหา A6 หรือเรียกอย่างว่า A57 ซึ่งความเร่งจะมีสูตรว่าอะไรครับ ความเร็วตอนหลังลบความเร็วตอนแรกหารช่วงจุด ห่างกัน2ช่วงจุดก็หาร2ช่วงจุด ปัญหาคืออะไรครับคุณพี่ ปัญหาคือ V7 เท่าไหร่อีก ปัญหาคือ V7 เท่าไหร่ คือตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่า มันต้องลบกัน แล้วหาร2ช่วงจุดก็คือ2ส่วน50นี่เรารู้ต้องเป็นอย่างเงี้ย แต่ประเด็นคือ V7 เท่าไหร่ก็ต้องไปแยกหา V7 ออกมาอีก เห็นไหมว่าโจทย์มันก็ซ้ำๆกันนะครับ ลูกก็ต้องไปดูอีกว่า V7 มันอยู่ช่วงไหนเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยการทำบ่อยๆนะครับ V7 อยู่ช่วงไหนอยู่68 V7 คือ V68 V คือความเร็วอัตราเร็วระยะทางหาร V อะไรเวลา V68 คือ S68 หาร T68 S68 คืออะไรพี่แป๊ก S68 ก็คือระยะทางจากจุด6ถึงจุด8ก็ไปดูข้างบนสเกลมันข้างบนนะครับมันห่างกันเท่าไหร่ครับ10กับ6 10กับ 6.6 ใช่ไหม10กับ 6.6 ห่างกัน 3.4 ส่วนเวลาก็2ช่วงจุด เวลาก็2ช่วงจุดก็2ส่วน50ที่เหลือคิดเลขได้85ลูกก็ได้มาแล้ว V7 85นะครับเสร็จแล้วลูกก็ไปหา V5 ต่อเอาเองโอเคไหมครับมีเฉลยให้แล้วด้วยว่าตอบเท่าไหร่ โอเคเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไปคิดต่อเองนะพยายามฝึกทำหน่อยนะข้อไหนหาความเร่งพยายามฝึกทำหน่อยนะครับข้อสอบออกบ่อย โอเคนะครับ ต่อไปครับ ดูข้อถัดมาเอาขอข้อเดียวครับ ถามรอยส้นตีนนะ ถามรอยส้นตีนนี่ง่ายๆครับ ถามรอยส้นตีนนี่ง่ายๆครับ เมื่อพิจารณาถาบกระดาษนี้วัตถุเคลื่อนที่อย่างไร สังเกตไหมว่ามันห่างขึ้นถ้าห่างขึ้นก็คือความเร็วเป็นยังไงเพิ่มขึ้น โอ้ยหมาเห่าจังเลยเว้ย เห่าใครวะ เห่าพี่แป๊กเปล่า ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อ15บอกว่า A ถึง E เวลานานเท่าไหร่ใน A ถึง E A อยู่นู่น E อยู่นี่เวลานับเป็นช่วง1 2 3 4 4ช่วงจุด4ช่วงจุดก็4ส่วน50ถ้าหารเลขได้ 0.08 วินาที โอเคไหมครับ ความเร็วเฉลี่ยในช่วง0ถึง4 0ถึง4คืออะไรพี่แป๊ก ตรงนี้คือ0ถึง4นะครับ0ถึง4คืออะไร ขอเช็คนิดนึง0ถึง4เอาหายหายหาย หาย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 0ถึง4เหรอ0ถึง4ก็คือ A ถึง E ฮะ0ถึง4 A ถึง E ทำไมถึง4ตรงนี้คือ4ช่วงไง1 2 3 4โอเคไหม0ถึง4ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาต้องการความเร็วเฉลี่ยคือ VAE VAE ก็ต้องใช้ SAE หาร4ช่วงจุด โอเคไหมครับ นะที่เหลือลูกก็ไปแทนค่าคิดเลข นะครับไปแทนค่าคิดเลข ต่อมาข้อ17ข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โจทย์ถามว่า ความเร็วที่จุด 3/50 3/50 คืออะไรครับ 3/50 คือจุดที่3เวลาเขานับจุดเขาจะนับตรงนี้เป็นจุดที่1นะ1 2 3โอเคไหมครับ เพราะตรงนี้มันคือ0ไง0ถ้าตรงนี้คือ0อย่างนี้เรียกว่า0/50โอเคไหมถ้าเรียกอ่ะตรงนี้จะเรียกว่า0/50 1/50 2/50ตรงนี้เรียก3/50เพราะฉะนั้นในข้อที่17เนี่ยต้องการหา VD ครับ ซึ่งครูแป๊กเคยบอกแล้วว่าถ้าถามเป็นจุดต้องคิดเป็นช่วง D อยู่ระหว่างใครกับใครครับ อยู่ระหว่าง C กับ E ฮะ ก็คือหา VCE ซึ่งถ้าจะหา VCE ก็ต้องใช้อะไร SCE หารด้วย C ถึง E นี่กี่ช่วง2ช่วงจุด นะครับที่เหลือก็แทนค่าคิดเลข โอเค นะครับเพื่อเขาสัญญาเวลานี้ทำกันเอื้อนเลยนะครับเพราะว่าข้อสอบออกบ่อยมากเลย โอเคเนาะบ๊ายบาย